สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ 5 นาทีมีคำตอบนะคะ กาลาเทียบทที่ 6 ข้อ 7 อย่าหลงเลย ท่านจะล้อเล่นกับพระเจ้าไม่ได้ เพราะว่าใครหว่านอะไรลงก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น คริสเตียนเชื่อในกรรมหรือไม่ พระคัมภีร์พูดไว้ว่าอย่างไรเกี่ยวกับกรรม กรรมคือการได้สิ่งดี หรือสิ่งชั่วขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำในชีวิตของคุณ การทำดีย่อมได้รับสิ่งดี และการทำชั่วย่อมทำให้สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง พระคัมภีร์ไม่เห็นด้วยกับกรรม อันที่จริงแล้วมันสอนตรงกันข้าม ประการแรก พระคัมภีร์กล่าวว่าเรามีชีวิตอยู่เพียงครั้งเดียว ไม่มีการกลับชาติมาเกิด ฮีบรูบทที่ 9 ข้อ 27 ตามที่มีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะตายครั้งเดียว และหลังจากนั้นก็จะมีการพิพากษาฉันใด คุณมีชีวิต ชีวิตเดียว ดังนั้นทุกคนที่เชื่อในพระเจ้าจะมีชีวิตนิรันดร์หลังความตาย นี่คือสิ่งที่ให้ความสำคัญและเป้าหมายแก่ชีวิตของเรา ซึ่งขาดหายไปเมื่อคุณเชื่อในผลกรรม โครีสีบทที่ 1 ข้อ 13 พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของความมืด และทรงย้ายเราเข้ามาไว้ในอาณาจักรของพระบุตรที่รักของพระองค์ บาปของบรรพบุรุษของเราไม่ได้ตกทอดมาถึงเรา แม้ว่าเราอาจต้องทนทุกข์มากขึ้น เพราะผลของบาปของบรรพบุรุษของเรา เอเสเคียลบทที่ 18 ข้อ 20 ตัวคนที่ทำบาปจะต้องตาย บุตรไม่ต้องรับโทษความผิดบาปของบิดา บิดาก็ไม่ต้องรับโทษความผิดบาปของบุตร คนชอบธรรมจะรับผลความชอบธรรมของตน และคนอธรรมจะรับผลการอธรรมของตน ดังนั้นดูที่พระธรรมกาลาเทียบทที่ 6 ข้อ 7 ถ้าพระคัมภีร์ไม่เห็นด้วยกับกรรม คัมภีร์นี้พูดถึงอะไร มาดูกันว่าข้อนี้หมายถึงอะไร พระเจ้าคือผู้พิพากษา เขาให้รางวัลความดีและลงโทษความชั่ว ไม่ใช่จักรวาล สิ่งที่คุณหว่านคือสิ่งที่คุณได้รับ ในชีวิตนี้ไม่เป็นความจริงเสมอไป เราเห็นว่าบางครั้งสิ่งเลวร้ายก็เกิดขึ้นกับคนดี และสิ่งที่ดีกับคนทำชั่ว อาจกลายเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อคำพิพากษาหลังความตาย กรรมเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เนื่องจากพระเจ้าเป็นบุคคล พระองค์จึงสามารถให้อภัยได้ 1 ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 9 ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงซื่อสัตย์และเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น แล้วถ้าเราไม่สามารถหาชีวิตนิรันดร์ด้วยกรรมได้ เราจะอยู่หลังความตายได้ยังไง กรรมพูดว่างานของเราทำให้เราได้รับตั๋วไปสวรรค์ และความชอบธรรมของเราต่อพระพักตร์พระเจ้า แต่พระคัมภีร์กล่าวว่าเราสามารถเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ผ่านพระคุณและการให้อภัย เราทุกคนต่างทำบาปและทำสิ่งที่ไม่ดี และเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาบาปของเราด้วยการทำดีได้ นั่นเป็นสาเหตุที่พระเจ้าส่งพระเยซู พระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาดำเนินชีวิตที่สมบูรณ์และเสียสละเพื่อเรา เพื่อว่าโดยพระโลหิตของพระองค์ เราจะได้รับการชำระให้สะอาดจากบาป โรมบทที่ 5 ข้อ 8 แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเรา เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 8 ถึง 9 เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้ว ด้วยพระคุณโดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่าน แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากการกระทำ เพื่อไม่ให้ใครอวดได้ ดังนั้นหากคริสเตียนได้รับความรอดโดยพระคุณ ไม่ใช่ด้วยการประพฤติ เหตุใดเราจึงควรทำความดี กาลาเทียบทที่ 6 ข้อ 8 ถึง 9 คนที่หว่านสิ่งที่ตอบสนองเนื้อหนังของตน ก็จะเก็บเกี่ยวความเปื่อยเน่าจากเนื้อหนังนั้น แต่คนที่หว่านสิ่งที่ตอบสนองพระวิญญาณ ก็จะเก็บเกี่ยวชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณนั้น อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 10 เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดี ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้ว เพื่อให้เราดำเนินตาม พระคัมภีร์บอกเราว่างานแสดงให้เห็นว่าเรามีความเชื่อในพระเจ้า เมื่อเราเชื่อและได้รับความรอดโดยพระคุณของพระเจ้า เราก็จะมีความสัมพันธ์กับพระเยซู และในความสัมพันธ์กับพระเยซู เราเรียนรู้ที่จะเดินโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ พระองค์ทรงนำเราไปสู่การดี งานเหล่านี้ไม่จำเป็นสำหรับเราที่จะไปสวรรค์ แต่แสดงให้เห็นว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เปลี่ยนใจเราแล้ว หลังจากที่เราได้รับความรอดแล้ว เราก็ได้ทำสิ่งที่ดีไม่ใช่เพราะต้องทำ แต่เพราะเราต้องการทำ เราทำความดีเพื่อแสดงความขอบคุณต่อพระเจ้าสำหรับพระคุณและการให้อภัยของพระองค์ และเพื่อแสดงความรักต่อพระเยซูกับผู้อื่น ในบทสรุปความแตกต่างระหว่างกรรมและพระคุณ กรรมพูดว่า ผลรวมของงานของคุณกำหนดความรอดของคุณ คุณได้รับสิ่งที่คุณสมควรได้รับ คุณมีหลายชีวิตที่คุณสามารถหาทางไปสู่สวรรค์หรือนิพพาน พระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์พูดว่า คุณรอดโดยพระคุณโดยความเชื่อ หากคุณเป็นคริสเตียน คุณจะไม่ได้รับสิ่งที่คุณคู่ควร คุณจะได้รับชีวิตนิรันดร์ผ่านการงานของพระเยซูบนไม้กางเขน ความดีของคุณไม่สามารถพาคุณไปสู่ชีวิตนิรันดร์กับพระเยซูได้ หากมีคำถามหรือมีตรงไหนที่ต้องการการอธิบายเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ หรือจะทักถามในเพจก็ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ